สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ นี่คือคลิปดูดวงประจำปี สองห้าหกสี่ ค่ะ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาประมาณ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลย แล้วก็มีเรื่องหลาย ๆ อย่างให้ต้องจัดการ ต่อไปนี้จะกลับมาทำ channel แล้วนะคะ แต่ว่าก็น่าจะมีคอนเทนต์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ดูดวงอย่างเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค อย่างที่ได้ย้ำกันทุกครั้งในทุกคลิปนะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้ใช้วิทยาในการรับชมให้มาก ๆ นะคะ ราศีกรกฎเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ปี หกสี่ ของราศีกรกฎเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่เปิดไพ่ออกมาแล้ว สวยสวยมากอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้สวยเต็มสิบขนาดนั้นนะ แต่ว่าภาพรวมเนี่ยค่อนข้างโอเคเลย ปีนี้จะเป็นปีที่ราศีกรกฎ จะสามารถตักตวงหลาย ๆ อย่างได้ เป็นปีที่มีโอกาสทองหลาย ๆ อย่าง ช่องทางหลาย ๆ อย่าง รอให้ราศีกรกฎเนี่ยเข้าไปตักตวง ไพ่ energy หลักของคุณได้นี่ค่ะ Dream Time Creation Cornucopia Golden Opportunity Gift from God คือเหมือนกับว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ชีวิตคุณหยุดชะงักที่ที่ทำให้คุณอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร มันเหมือนกับว่า เหมือนกับพระเจ้าบอกว่า โอเค เหนื่อยมามากพอแล้ว หมดกรรมได้ อะไรประมาณนั้นนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะหลุดพ้นจากหลาย ๆ อย่างที่ที่ไม่โอเคในปีที่ผ่านๆมา เป็นปีที่ถ้าคุณมองหาแสวงหาพัฒนาตัวเอง คุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการได้ไม่ยากเลย เพราะหลาย ๆ อย่างเอื้อให้คุณมากทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าคุณจะมองเห็นโอกาสนั้น หรือว่าคุณจะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงได้มากแค่ไหนนะคะ หลาย ๆ มันมีหลายคนนะเนาะ ต่างคนก็ต่างมีเป้าหมาย ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสามารถทำได้ ตรงนี้คือสิ่งที่ทำให้คนเราแตกต่างกัน อาจจะได้รับโอกาสแบบเดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้แบบเดียวกันเนาะ ทีนี้มาดูไปทีละเรื่องนะคะ เรื่องงาน เรื่องงานราศีกรกฎเนี่ย หลายๆคนนะคะ ปีที่ผ่านมาหรือว่าที่กำลังจะถึงเนี่ย อาจจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน กระทันหันแบบช็อกตกใจไม่ได้ตั้งตัว คุณได้ The Tower ขึ้นมาเลยเป็นไพ่หลัก แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีซะทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะต้องออกจากงานกระทันหัน หรือว่ามีการเปลี่ยนงานกระทันหัน แต่อย่า อย่าเพิ่งตกใจไป อยากจะให้คุณคิดว่า ถ้าหากว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นคือการเปลี่ยนแปลงที่จะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าโชคร้ายนะตอนนั้นนะ แต่อยากให้พยายามมอง มองในแง่ดีแล้วจำให้ขึ้นใจท่องไว้ว่า การเปลี่ยนครั้งนี้ การจบครั้งนี้มันเพื่อเป็นการเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ไม่ได้หมายถึงทุกคนจะตกงานนะคะ อาจจะมีบางคนได้เปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้ได้ทรัพย์ได้มรดกกระทันหัน บางคนอาจจะได้โชคบางอย่างไม่ทันตั้งตัว ก็ได้เช่นกัน ไพ่ใบนี้เป็นไปได้หลายแบบ ถ้าหากว่าลองเทียบกับไพ่ energy หลักของคุณแล้วเนี่ย ก็เป็นไปได้นะคะว่าคุณอาจจะได้รับโชคก้อนใหญ่จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ก็ยังไงถ้าหากว่าใครที่ชอบทางนี้อยู่แล้ว ก็ลองลองดูไว้ไม่เสียหายเนาะ เรื่องงานที่เด่นเป็นพิเศษจะเป็นคนที่ทำงานในวงการราชการ แล้วก็แล้วก็ค้าขายนะคะ ใครที่มีดีลสัญญาอะไร ที่ค้างคาไว้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาปี หกสี่ นี้จะเป็นจังหวะที่ดีมากที่คุณจะได้ตกลงที่จะทำสัญญาทำธุรกรรมบางอย่างจะเป็นจังหวะที่ดีทีเดียวค่ะ เป็นปีที่ที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดลังเลตัดสินใจว่าฉันจะทำอันนี้ดีไหมหรือฉันจะเปลี่ยนไปลองทำงานนี้ดีไหม ปีนี้เป็นปีที่คุณจะตัดสินใจได้ จะมีช่องทาง มีบางอย่างเกิดไอเดียปิ้งขึ้นมา ให้คุณสามารถหยิบจับและตัดสินใจที่จะลงมือทำกับมันได้นะคะ ลองมองหาแล้วก็ลองพิจารณาทบทวนนะคะ ปีนี้เป็นจังหวะเป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ โชคก้อนใหญ่อาจจะเข้ามาหรือว่าใครที่ทำงานประจำ ก็อาจจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีผู้บริหารเห็นในความสามารถของคุณนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังไว้เช่นกันก็คือเรื่องการมีปากเสียงในที่ทำงาน การเอ่อ อาจจะไม่ใช่ที่ทำงานแต่กับคนทั่วไป ซึ่งอาจจะนำผลเสียมากับงานที่คุณทำอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ถ้าใครจะทำธุรกรรมทำสัญญาอะไรให้พิจารณาถี่ถ้วนให้ดีๆ มันมีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสียได้เช่นกันนะคะ โอเค ภาพโดยภาพรวมของการงานก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูการเงิน การเงินก็สอดคล้องกับการงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินหลายช่องทางนะคะ Ace of Wands Ace of Wands ค่ะ มีการริเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ หรือช่องทางทำเงินใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆ ที่จะนำเงินเข้ามาให้คุณ เป็นเงินที่มาจากงานนะคะ ซะส่วนใหญ่นะ เงินเสี่ยงดวงก็มีโอกาสเช่นกันกรกฎ แต่ว่าเงินส่วนใหญ่ที่คุณน่าจะได้เลย น่าจะมาเงิน เอ่อ เป็นเงินที่มาจากงานนะคะ แล้วก็มีหลายช่องทาง ปีนี้คุณจะขยันเป็นพิเศษ แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น อยากจะทำเงินจากช่องทางนู้นช่องทางนี้ แล้วก็ถ้ามีการแข่งขัน หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่คุณอยากจะเริ่มทำอะนะคะ ปีนี้มีโอกาสสูงมากที่คุณจะทำสำเร็จ แต่สิ่งที่อยากให้เตือนก็คือคุณอยากให้คุณวางแผนการเงินดีๆนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์ว่าการใช้จ่ายออกไป มากมายของคุณอาจจะทำให้คุณติดขัดได้ ในบางระยะเช่นกันค่ะ วางแผนการเงินให้ดีรวมถึงรวมถึงแผนที่จะทำธุรกิจด้วย ถ้าหากจะร่วมหุ้นร่วม partner กับใครนะคะ วางแผนดีๆ อย่าชะล่าใจนะคะ เออ เกณฑ์เสี่ยงดวงค่อนข้างดีเลยนะ ราศีกรกฎ อืม ใครชอบเล่นหุ้นเล่นหวย ปีนี้มีโอกาสสูงนะคะ ลองลองเล่นเพื่อความบันเทิงไว้ แต่ว่าถ้าหากว่าทุนทรัพย์ไม่เยอะก็ก็อย่าไปลงกับมันมากเนาะ ไม่ได้แปลว่าเราจะได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างคือการเสี่ยงนะคะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงเช่นกัน เพราะฉะนั้นพิจารณาให้รอบคอบเนาะ แต่ energy โดยรวมเนี่ยจะสนับสนุนคุณไปในทางที่ดีแน่นอน อืม ก็ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันนะคะ ราศีกรกฎ ต่อเนื่องจากเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องความรักคุณก็ดีไม่แพ้กันเลย คือ energy โดยรวมทุกเรื่องของคุณเนี่ยดีหมดเลย ความรักก็ดีเงินงานก็ดี อ่ะ มาดูทีนี้มาดูความรัก เราจะเริ่มจาก คนโสดกันก่อนนะคะ จะมีคนโสด คนมีคนคุยแล้วแต่ยังคลุมเครือ แล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะคะ คนโสดเนี่ย ปีนี้จะเป็นปีที่คุณ หรืออาจจะต่อเนื่องมาจากที่ผ่านมา คุณรู้สึกเหงา แล้วปีนี้ เรื่องอื่นๆมันมันเคลียร์แล้วไง เรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาละ คุณอยากจะเริ่มหา partner หาคู่ใจ หาคนคุยที่ทำให้คุณรู้สึกแบบว่าจิตใจชุ่มชื่นเบิกบาน ปีนี้คุณก็เลยจะออกแนวไปสังสรรค์กับเพื่อนบ่อย หรือไปเจอเพื่อนบ่อย แล้วมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนที่คุณถูกใจด้วย และเป็นการถูกใจที่แบบว่า ระดับนี้เลยอะ คุ้มคุ้มข้างลุ่มหลงอะไรเบอร์นี้เลยอะค่ะ มีทั้ง The Lover แล้วก็ The Devil นะคะ มีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่คุณถูกใจ แล้วก็ค่อนข้างหลงเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะด้วยเรื่องเซ็กด้วย เรื่องทางกายนะคะ ที่ทำให้คุณหลง ในมุมหนึ่งก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าทำยังไงดีนะที่จะทำให้ได้เขามาครอบครองที่ไม่ไม่ใช่แค่คุยอย่างเดียวนะคะ มี The Moon ลึกๆในใจคุณมีความเหงา คุณมีความเครียด มีความ มีความหม่นๆน่ะ ว่าเอ๊ะเขาต้องการฉันแค่ร่างกายหรือเปล่า คุณมีความต้องการเขามากขึ้นมากขึ้น ไม่หยุด แล้วก็ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเล็กๆในใจของคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะมาจากคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือว่าเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเป็นคนที่ อยู่ในวงการเดียวกัน คือ คือไม่น่าจะใช่คนที่เจอกัน ตามแอปหาคู่หรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่น่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักหรือเคยพบเจอกันมาก่อน ไม่ได้สนิท อะไรประมาณนี้มากกว่า หรืออาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนเก่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ในคนในวงการที่คุณ คุ้นเคยที่คุณอยู่นะคะ คนคนนี้ จะเข้ามามีอิทธิพลกับหัวใจของคุณพอสมควรเลยนะคะ คนโสดยังไงปีนี้ก็ ระวังหัวใจตัวเองไว้นิดนึงนะ เพราะว่า The Devil มันก็เป็นได้ทั้งทางบวกและทางลบ ส่วนมากจะเป็นไปในทางลบซะมากกว่า เขาอาจจะทำให้คุณลุ่มหลง จนคุณ ต้องเปย์เขาหรือว่าเปย์ร่างกายของคุณอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ทีนี้มาดูคนที่มีมีคนคุยแล้วแต่ว่ายังคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ความคลุมเครือจะค่อยๆหายไป เหมือนกับก่อนหน้านี้มีหมอกแล้วหมอกมันค่อยๆจางอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นปีที่คุณจะตัดสินใจได้ว่า เออ คนนี้แหละ คนนี้คือเนื้อคู่ของฉัน คนนี้คือโซเมท คนนี้แหละคือคนที่ใช่ หรือถ้าคุณต้องการความชัดเจนมาตลอด เขาคนนั้นก็จะมีความชัดเจนให้คุณมากยิ่งขึ้น อาจจะยังไม่ได้ถึงระดับที่ไปคอมมิตเมนต์การตกลงปรงใจว่าจะคุยกัน แต่คุณก็จะสามารถยกระดับความสัมพันธ์เข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะ เขาคนนี้เนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณมากทีเดียว ค่อนข้างที่จะเป็นฝ่าย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ in charge เป็นฝ่ายที่ควบคุมคุณอยู่อะค่ะ คือคุณ คุณตกอยู่ ใต้ความแบบ เหมือนอยากจะถอยก็ถอยไม่ได้ ที่ผ่านมาอารมณ์แบบ กลับก็ไม่ได้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณก็ยัง ก็ยังอยู่กับเขาอะ แล้วปีนี้ สิ่งที่คุณอดทนมาค่ะ มันจะค่อยๆชัดเจน จะค่อยๆยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ คุณมี King of Swords แล้วก็ The Emperor นะคะ ให้ระมัดระวังการเอาแต่ใจมากเกินไปจนทำให้อาจจะมีปัญหากันได้นะคะ ระวังการมีปากเสียงกัน แต่ว่าคิดว่าถึงจะมีปัญหากันคุณก็ไม่ได้จบกันหรอกในปีนี้ คุณยังมี Two of Wands ค่ะ ถ้าหากว่า เขาคนนั้นหรือว่าจะเป็นคุณเองเนี่ยคุยซ้อนอยู่มีมากกว่าหนึ่งคนอยู่อะปีนี้จะเป็นปีที่คุณสามารถตัดสินใจได้ หรือเขาจะสามารถตัดสินใจได้ว่าคนไหนที่อยากจะไปต่อด้วยมากกว่านะคะ ถึงอาจจะยังไม่ตกลงปรงใจ แต่ว่าความชัดเจนจะมีขึ้นมาเรื่อยๆ ในส่วนของคุณเองเนี่ย คุณคิดว่าคนนี้แหละใช่แล้ว คนนี้คือเนื้อคู่ของฉัน ก็ ยังทรงๆนะคะ ยังไม่ได้ถึงกับดีมาก แต่ก็ยังไม่ได้แย่ เรียกว่ามีความคืบหน้านะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ยังไม่ชัดเจน ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้ว เหมือนว่าที่ผ่านมาคุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า บางคนอาจจะแยกกันอยู่ บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ว่า จิตใจเนี่ยห่างกัน ไม่ค่อย ไม่ค่อย มีความสุขเท่าเดิมนะคะ ปีหกสี่เนี่ยจะเป็นปีที่หลายๆอย่างจะเริ่มกลับเข้าที่เข้าทาง เป็นปีที่คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคไปได้ด้วยกันนะคะ หลายคนอาจจะมีการไปไหว้พระขอพร ขอให้ความรักของคุณดีขึ้น ขอให้หลายๆอย่างมันสามารถคลี่คลาย ก็ยินดีด้วยนะคะ ปีนี้คุณจะเริ่มคลี่คลายหลายๆอย่างได้ ถ้าหากว่าแยกกันอยู่ก็อาจจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ถ้าทะเลาะกันไม่คุยกันปีนี้ก็จะเริ่มเริ่มกลับมาทำความเข้าใจกันละ เป็นปีแห่งการซ่อมแซมเยียวยาความพังที่ผ่านมานะคะ หรือว่าใครอาจจะยังไม่พังแล้วอาจจะต้องมาพังใกล้ๆในเร็วๆนี้ ไม่อยากให้ตื่นตระหนก ไม่อยากให้ ตกใจไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่ายังไงคุณก็ได้กลับมาคุยกันกลับมาคู่กันได้เช่นเดิมนะคะ คุณมีคู่แล้ว อืม ถ้าหากว่าไม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ลองไปขอพร ลองไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าขอพรเป็นพระในบ้าน เป็นญาติผู้ใหญ่ของเรานั่นเอง นี่เองล่ะค่ะ หรือ วิธีที่ดีที่สุดสำหรับคุณทั้งสองคนนะคะ หันหน้าเข้าหากันคุยกันเลยดีกว่า The Magician นะคะ ไพ่ของการสื่อสาร คุยกันตรงๆ แต่ว่า ลด ความรุนแรงในคำพูดลงนะคะ จะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น โดยรวมนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่เลย แม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง แม้จะมีเรื่องให้ทุกข์ใจบ้าง แต่คุณจะผ่านมันไปได้ หรืออย่างน้อยมันก็บรรเทาเบาบางลงนะคะ ราศีกรกฎ ภาพรวมปีนี้ของคุณเป็นปีที่เรียกว่าเป็นราศีต้นๆเลยที่ที่ดีอะ ที่แบบโอเคอะถึงมันจะยังไม่ได้โอเค โอ้โห เต็มสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่มันจะมีหลายๆอย่างเข้ามาเกื้อกูล เข้ามาสนับสนุนให้คุณสามารถ ทำหรือสามารถ มีอะไรบางอย่างที่จะ ทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จได้ ที่สำคัญที่สุดนะ คุณจะต้อง รู้ให้ได้ก่อนว่าคุณจะทำอะไร วางแผนให้ดีนะคะ โอกาสทองมาแล้ว แต่ถ้าคุณไม่สามารถฉกฉวยมันไม่ได้วางแผนมันไว้ก่อน ไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร ไม่สามารถมองออกว่า โอกาสนี้ฉันจะทำอะไรกับมันได้บ้าง มันก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์ เหมือนวานอนได้แก้วอะค่ะ ก็ถ้าหากไม่เห็นคุณค่าของมัน มันก็ไม่สามารถไปต่อยอดอะไรกันได้ ก็ขอนิยามปีนี้ของราศีกรกฎว่าเป็นปีที่ ความฝันกำลังจะสำเร็จนะคะ แต่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการลงมือทำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ราศีกรกฎนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ